แอวเหนือกันเจ้าแอวเหนือกันเจ้า วันนี้ พาทุกท่านมานั่งเรือ กิลมชมวิวนั่งแพ กิเรือชมกิลมชมวิวนะเหนือเขื่อนกิ่วลม จากพื้นที่ ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง จะไหลลงล่องลงไปยังเขื่อนกิ่วลม
ทำอะไรนะคุณพ่อ ทำทาน ในเมืองมา เป็นอาจารย์เหรอ ปกติเป็นคนที่ไหนเนี่ย ไม่ได้มา
สองข้างริมตลิ่ง แม่น้ำวังก็จะมีเกษตรกร ปลูกพืชปลูกผักริมน้ำกัน หลากหลายชนิด ครับก็ล่องลอยแพ ตามสายน้ำลงไปเรื่อยๆครับเป็นแม่น้ำวัง แม่น้ำวังจะมุ่งหน้าสู่เขื่อนกิ่วลม วันนี้อาจจะไป ถึงจุดไหนนั้นเดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะแวะเที่ยวข้างทางไปด้วย เจอจุดไหนที่ สวยงามเราก็จะแวะเราไป เยี่ยมไปเที่ยวไปชมกัน
เราขาต้องรับต้องรับรอด
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพักไว้เท่านี้ก่อนนะเพราะว่าระยะทางในการเดินทางในแม่น้ำวังนี้ก็ยาวพอสมควร แล้วค่อยติดตามคลิปต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ